สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่า พ้อกับพี่น้องคือเก่าครับ พาพี่น้องมาชมนะครับ ข้าวโพดงามอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นข้าวโพดหลังนานะครับ ตัวนี้เป็นแปลงขนาดใหญ่ครับ นี่พื้นที่อยู่นี่ประมาณเกือบ 10 ไร่นะครับ มีแต่นางานใหญ่ๆ ที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ ข้าวโพดเพิ่นนะครับ ได้ประมาณเกือบสิถึงเดือนแล้วครับตัวนี้นะครับ มาเบิ่งการเฮ็ดระบบน้ำของเพิ่นนะครับ แปลงนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นระบบน้ำแบบสายสปริงเกอร์นะครับ นี่มันจะมีหลักนะครับ เรียงย้ายไปทั่วแปลงเบิดเลย นี่ครับ มาเบิ่งท่อสปริงเกอร์ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ เพิ่นสิใช้สายยางต่อมานะครับ แล้วก็จะเฮ็ดเป็นคล้ายๆ เหล็กเป็นสามขานะครับ เอามาต่อใส่กับไอ้แป๊บ PVC นะครับ นี่คือท่อแป๊บเพิ่นนะครับ ก็สิมีหัวสปริงเกอร์อยู่เทิงนะครับ ความสูงก็ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ นี่ครับ เพิ่นจะเฮ็ดเรียงให้เบิดนะครับ ในแปลงเพิ่น สุดเบิดเลย ก็คือเพิ่นสิต่อท่อเมนนะครับ ไปทางกลางนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ข้าวโพดเพิ่นก็ออกดีครับ เพิ่นฉีดยาคุมหญ้าเรียบร้อยครับ หญ้าตายเบิดนะครับ ตอนนี้ สังเกตเบิ่งดินแล้วนี่ก็คือเพิ่นบ่ทันได้ให้น้ำนะครับ ดินยังแห้งอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เตรียมระบบน้ำของเพิ่นไว้นะครับ เตรียมสายเตรียมหยังไว้นะครับ เพิ่นใช้แบบสายยางนี่ไกลแฮงนะครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ จักเมตร คือมันเป็นแปลงใหญ่ เพิ่นสิเดินไอ้ท่อเมนไว้กลางเลยครับ ลักษณะนั้น ไว้กลางแปลงนะครับ นี่ครับ แล้วก็สิใส่กระสอบปกไว้แน่นะครับ มันสิยาวไปสุดเลยครับพี่น้อง เป็นแปลงข้าวโพดนะครับ ตัวนี้ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นปลูกพันธุ์ใดนะครับ พอดีมาบ่พ้อเพิ่นครับมื้อนี้นะ เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ เบิ่งจากลักษณะใบนะครับ โพดเพิ่นก็มีหนอนลงประปรายนะครับ ตามอายุมันนะครับ มาถ่ายมื้อนี้ลมแฮงครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ กำลังเข้าหน้าหนาวนะครับ ช่วงนี้ พี่น้องหลายคนถามว่าเพิ่นต่อท่อนี่เพิ่นได้ติดกาวบ่นะครับ เพิ่นจะบ่ได้ติดนะครับ คล้ายๆ เอาซุบขึ้นไว้เลยนะครับ แล้วก็เอาพวกเป็นกระสอบขี้ไก่หรือหยังนี่ครับ เพิ่นจะมาเต็งไว้นะครับ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ มันก็สิมีซึมออกบ้างนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ มันก็ลงแปลงข้าวโพดคือเก่า เพิ่นจะเดินท่อเมนนี่ไปสุดพุ้นเลยครับ เบิดทุกงานนะครับ แต่ละงานแต่ละงานเฮ็ดแบบเดียวกันเบิด เดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นต่อมาแต่ไสนี่ครับ ท่อเมน ข้าวโพดเพิ่นก็ปลูกค่อนข้างถี่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งเด้อนะครับ ระยะแถวประมาณ 60 เซนนะครับ บ่ได้ห่างแฮง 60 บางแถวก็เกือบ 50 กว่าๆ ก็มีครับ ถือว่าปลูกแบบถี่แฮง อยู่นี่มันจะเน้นถี่นะครับ บ่เน้นห่าง แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับ นี่เพิ่นจะเดินท่อเมนมา เบิ่งเพิ่นใส่แบบใด ปั๊มซัมเมอร์นะครับ ทั่วๆ ไป ส่วนมากพี่น้องเพิ่นจะใส่อยู่นี่ประมาณแรงครึ่งนะครับ ก็คือถ้าแรงครึ่งนี่เพิ่นว่าได้ประมาณเจ็ดแปดหัว บางทีก็เก้าหัว หัวสปริงเกอร์นะครับ ออกเป็นลายเป็นลาย นี่ครับ คือระบบน้ำเพิ่น ตัวนี้เพิ่นเจาะใหม่ๆ เลยปีนี้ครับ ก็สิหันมาทางพี้ เฮ็ดปอต่อไว้ไปหลายทางนะครับ นี่ เบี่ยงมาสินี่แน่นะครับ ท่อเพิ่น ท่อเมนมันก็ใส่ประมาณ ต้นนี้สินิ้วครึ่งนะครับ 1 นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนมากอยู่นี่เพิ่นจะนิยมใส่แบบเป็นสปริงเกอร์นะครับ ส่วนมากเพิ่นว่ามันสะดวกสบายแน่ แล้วก็บ่ได้ลงทุนหลายคือจั่งพวกไอ้ระบบสายน้ำหยดนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งที่พี่น้องเพิ่นใช้กันนะครับ ถ้าสิใช้ระบบนี้ก็แค่เฮาซื้อท่อเมนมานะครับ นิ้วครึ่งนะครับ พี่น้องก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ คือเพิ่นนะครับ ตอนนี้บ่ทันได้หดน้ำนะครับ เพิ่นกำลังเดินระบบน้ำไว้ โพดประมาณเกือบสิ 20 กว่ามื้อนะครับ บ่ถึงเดือนหรอกครับผม เห็นเพิ่นปลูกหว่าง 2 อาทิตย์กว่าๆ นะครับ คือลักษณะการเกิดของมันนี่มันสิบ่เสมอกันนะครับข้าวโพด คือบางหม่องก็เขียว บางหม่องก็เหลืองนะครับ มันเป็นลักษณะของดิน หม่องใดที่มันมีขี้ไก่มีหยังมันก็สิ ดังนั้นพี่น้องเวลาย้ายฝุ่นนี่ต้องกระจายให้มันทั่วถึงนะครับ เวลาข้าวโพดเกิดมามันก็จั่งสิเสมอกัน อันนี้อาจจะใช้คนย้าย เลยบ่เสมอกันปานใด เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ฝากพี่น้องนะครับ ข้าวโพดหลังนานะครับ ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ ถ้าพี่น้องจะเอาไปใช้ก็ลองเอาไปใช้ครับ หัวสปริงเกอร์ก็มีหลายแบบครับ แบบทั่วไปตามร้านก็มีขายนะครับ หรือว่าส่วนมากแถวนี้เพิ่นจะใช้เป็นแบบหัวไอ้ไทยประดิษฐ์นะครับ เพราะว่ามันมีคนในหมู่บ้านนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเองนะครับ ประดิษฐ์มาให้พี่น้องใช้นะครับ เขาเลยนิยมใช้แบบนี้หลายนะครับ โอเคครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ